มีคนแก่สามคนหัวรั้นเป็นคนอวดดีไม่ยอมบูชาพระก่อนนอน ทำให้ทั้งสามได้เจอดีในวันนั้น ในบรรยากาศอันมืดมิด มีแสงตะเกียงเจ้าพายุ ขอให้แสงสว่างอยู่ลำไร ขณะนั้นทุกคนกำลังหลับหมด สามคนนี้มานอนวัดและไม่ยอมบูชาพระ จะต้องสั่งสอนซะหน่อย ในขณะที่ชายชราทั้งสามนอนอยู่นั้น ปลายเท้าไม่เสมอกัน นางตะเคียนจึงเริ่มแกล้งโดยการจัดระเบียบ ด้วยวิธีการดึงเท้าให้เสมอกัน พอเท้าเสมอกันแล้ว นางตะเคียนจึงได้เดินวนไปทางหัวนอน เห็นหัวไม่เสมอกัน ก็ดึงหัวให้เสมอกัน ปรากฏว่าในคืนนั้น ทั้งสามคนไม่มีใครได้นอนเลยจนกระทั่งตีสอง